น้องหมีชอบ Oreo Cookie ที่ usa วันนี้จะเอาเรื่องน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆ จากข่าวที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ น้องหมีเขาเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านแถบนี้ เวลาเขาหิว เขาก็จะเข้าไปในบ้าน ไปหาสิ่งที่เขาโปรดปรานคือ Oreo Cookie นี่เป็นไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ เขาเข้ามาในบ้านหลายหลายครั้งแล้ว รถคันนี้เพิ่งกลับมาจากจ่ายตลาด น้องหมีก็เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปค้นหา Oreo Cookie
Died. That big bear broke into the home on
มันเป็นภาพที่น่ารักใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ถึงอย่างไร น้องหมี ตัวใหญ่ๆ หรือว่าตัวเล็กๆ ก็ยังเป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่เพื่อนบ้านแถบนี้ เขารักธรรมชาติ เขาจึงมาอยู่ติดกับชายป่า เขาก็รู้ดีว่าแถบนี้เป็นถิ่นของน้องหมีมาก่อน ดังนั้นจึงต้องมีการเรียนรู้อยู่ด้วยกัน ระหว่างมนุษย์กับน้องหมีเพื่อนๆดูวิดีโอนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร น้องหมีน่ารักใช่ไหมคะ?